เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้อยู่ในอนิเมะเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับนะหรือว่าโตเกียวมันจิไคนั่นเองนะครับนะโดยเรามาในทางด้านของมังงะของตอนที่ 253 นะครับนะจะเป็นยังไงก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับไปกันเลย ความเดิมหลังจากตอนที่แล้วปาจินของเรานั้นได้เข้าประชิดตัวของไมกี้ได้นะครับนะแล้วก็ได้มีการพูดคุยเพื่อจะเตือนสติของไมกี้นะแต่ไมกี้ของเรานั้นก็ได้เข้าไปทางด้านของด้านมืดจนสุดขุมแล้วครับนะก็ที่บาร์พูดอะไรมาก็ไม่ได้เข้าหูพี่ไมกี้เราเลยครับนะแถมซัดพี่บาร์เราจนลงไปหมดสภาพเลยนะครับคือปาจินเรานั้นนอนไปกองอยู่กับพื้นนะครับนะส่วนสถานการณ์ในตอนนี้นะครับโตเกียวมันจิไคถือว่า ย่ำแย่ที่สุดนะครับจากสถานการณ์ที่ดูดีนะครับตอนนี้คือย่ำแย่มากๆนะครับเพราะว่าตัวครบของโตเกียวมันจิไคแต่ละตัวก็คือหมดสภาพกันลงมากๆเลยครับนะบางคนก็คือแบบหัวหน้าหน่วยแต่ละคนคือแบบเริ่มพ่ายแพ้แล้วนะครับนะ ถือว่าโตเกียวมันจิไคตอนนี้ถือว่าสภาพอยู่ในการที่ว่าย่ำแย่มากเลยนะครับนะ โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับจิฟูยุเรานั้นได้พุ่งเข้าไปหาฮันมานะครับที่จะต่อยฮันมะแต่สภาพของจิฟูยุก็คือบอบช้ำมากเลยนะครับนะคือมีบาดแผลในการต่อสู้มานะฮะก็คือพุ่งเข้าไปใส่ฮันมานะครับแล้วฮันมาก็อ่านทางออกได้อย่างง่ายดายพร้อมสวนหมัดใส่จิฟูยุนะครับนะโดยจิฟูยุที่โดนหมัดก็ถึงกับกระเด็นไปแล้วก็นอนหมดสภาพนะครับโดยฉากนี้เราจะเห็นได้เลยว่า3หัวหน่อที่ลุมฮันมะอยู่ก็คือหมดสภาพกันหมดนะครับนะ ก็คือแบบว่าฮันมะคือแบบเก็บ double kill เลยนะครับ ฮันมะถือว่าเป็นตัวที่โหดมากนะครับนะยิ่งทำให้สถานการณ์ของโตเกียวรีเวนเจอร์ตอนนี้ทางด้านของโตมันรุ่น 2 ถือว่ามีสถานการณ์ที่ค่อนข้างย่อยยับนะครับเนื่องจากว่าตัวท็อปแต่ละตัวคือเริ่มหมดสภาพกันไปแล้วนะครับนะทางด้านของจิฟูยุเหล่านั้นก็โดนพี่เปรตฮันมะของเราซัดจนเรียบร้อยไปแล้วนะครับนะ ฮันมะของเรานั้นเมื่อจัดการทุกคนเสร็จก็ยิ้มนะครับแล้วก็พูดว่าจัดการหมดแล้วทาเคมิจิของเรานะครับที่เห็นทุกคนโดนซัดจนหมอบราบคาบก็เสียสมาธิขึ้นนะครับนะจนคาคุโจที่เห็นทาเคมิจิเราเสียสมาธิก็เลยพูดไปว่ามัวแต่มองไปทางไหนกันฟะแล้วพร้อมซัดหน้าใส่ทาเคมิจินะครับนะ ตัดไปทางด้านของเปยังนะครับนะเปยังก็มองหน้าไมกี้พร้อมกับตะโกนเรียกชื่อว่าไมกี้นะครับนะไมกี้เรานั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรพร้อมมองด้วยสีหน้าอันเย็นชาไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะครับที่ซัดปาจิของเราไปนะครับไม่ใช่ปาจิดิปาจินของเราไปนะครับนะก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรนะครับ ทางด้านของเองกี้กับสไมลี่ได้มาสมทบทางด้านของปาจีแล้วนะครับนะพร้อมที่จะไปบวกกับไมกี้นะครับนะซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่า2คนนี้มันจะ3คนนี้มันจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่า คือทางด้านของฝีมือนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะห่างชั้นกันนะครับอันนี้ในส่วนด้านของความคิดผมนะครับนะก็คือ3ตัวละครนี้คือมองหน้าไมกี้พร้อมหาเรื่องพร้อมที่จะท้าทายนะครับทั้งที่3ตัวนี้ก็น่าจะรู้ตัวนะครับว่าไม่สามารถเอาไมกี้คนนี้ลงได้แน่ๆนะครับยิ่งไมกี้อยู่ในด้านล่างมืดนั้น ยิ่งเป็นไปได้ยากนะครับที่ 3 ตัวละครนี้จะเอาไมกี้ลงตัดไปทางด้านของตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับนะเป็นทางด้านของวากากับเบงเคนะครับนะก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าวากากับเบงเคก็สามารถอินุอิกับโคโค่ได้อย่างง่ายดายนะครับนะเนื่องจากฝีมือก็ต่างชั้นนะครับพร้อมกับประสบการณ์อะไรต่างๆก็ห่างชั้นกันอย่างมากมายนะครับทั้งสองคนนั้นถึงขั้นเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับนะก็บอกเลยว่า สภาพคือยับแม่ยับนะครับ ทาเคมิจิที่เห็นเหตุการณ์ที่เริ่มเสียเปรียบแล้วครับก็ทำให้เขาลนเป็นอย่างมากนะครับตัดไปทางด้านของสไมลี่กับแองกี้นะครับก็สามารถที่จะพากันลุมไมกี้นะครับแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะได้อย่างที่คิดเลยนะครับนะก็คือ ทางด้านของปาจิก็คือโดนไมกี้เตะเลยนะครับนะก็ทางด้านของสไมลี่ก็โดนเตะอัดไปก็คือสลบสลายกันทั้ง3หัวหน่อเลยนะครับนะบอกเลยว่าตอนนี้คือทางด้านของโตเกียวรีเวนเจอร์รุ่น2ของเราไม่ใช่ดิทางด้านของโตเกียวมันจิไครุ่น2ของเรานั้นก็คือยับแม่ยับนะครับนะจำนวนคนนี่คือลดไปมากกว่าครึ่งแล้วนะครับ ตัดมาทางด้านของทาเคมิจินะครับที่กำลังต่อสู้กับคาคุโจนะครับเนื่องจากที่ทาเคมิจิเราเสียสมาธินะครับทำให้โดนคาคุโจซัดไปหลายหมัดมากนะครับคาคุโจซัดทางด้านของทาเคมิจิจนกระเด็นไปนะครับแล้วทาเคมิจิที่สูญเสียสมาธินะครับก็ได้เอามือไปแตะที่รางรถไฟพอดีนะครับทำให้เขาได้เห็นอนาคตนะครับว่าทุกคนในแก๊งของเขานั้นได้ถูกฆ่าตายหมดเลยนะครับนะก็คือโดนรถไฟทับนะครับนะยิ่งทำให้ทาเคมิจินั้นร้อนรนขึ้นไปกว่าเดิมนะครับว่า จะทำให้ทุกคนตายเหรอเนี่ย ซึ่งในภาพของการท่องเวลาในครั้งนี้ก็คือทำให้ทาเคมิจิเห็นอินุอิเราพูดว่าพวกแกมันน่ารำคาญจริงๆฉันเลยจัดการในรวดเดียวนะครับนะแล้วทาเคมิจิก็ได้สติกลับมานะครับนะนั่นก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นภาพในอนาคตหรือเปล่านะ แล้วเรื่องราวของตอนที่253ก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะก็มารอลุ้นกันนะครับว่าทางด้านของโตเกียวรุ่น2ของเราเนี่ยหรือว่าโตเกียวมันจิไครุ่น2เราเนี่ยจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับนะในส่วนของความคิดของผมนะผมคิดว่า ตัวละครที่ทาเคเห็นว่าจะตายนะผมคิดว่าอาจจะไม่ตายก็ได้นะ คือถ้ามันตายก็คือมันจะเกินไปอ่ะมันจะมีคนช่วยได้ไหมอ่ะ คือถ้าในความคิดของผมนะคือผมคิดว่าถ้ามันตายจริงๆอ่ะ คือไมกี้ถ้ามันได้สติมาคือไมกี้อ่ะมันจะยกโทษให้ตัวเองหรอแล้วคือแบบ คือสิ่งที่ไอ้ทาเคมันเห็นนะคือมันรุนแรงมากนะคือคนที่ตายคือเพื่อนสนิทของไมกี้กันหมดเลยอ่ะคืออดีตเพื่อนสนิทอ่ะ แล้วคือแบบ ถ้าแบบช่วยถ้าสมมติว่าตายจริงๆนะช่วยได้แค่ไมกี้ก็คือแบบโอ้โหทาเคมึงแบบโอ้โหโคตรไม่คุ้มอ่ะ คือสังเวยชีวิตคนไปเยอะมากอ่ะเพื่อช่วยไมกี้คนเดียวอ่ะ เอาละครับนะตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนี่เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับนะถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again goodbye ครับ